สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยครับ สวัสดีพี่น้องชาวลาวครับ มื้อนี้ครับ เอ่อได้ยินข่าวครับ แล้วก็รู้สึกบ่ดีครับ ข่าวนั้นก็คือ ข่าว เกี่ยวกับ พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับเพิ่น ได้ถูก อ่า ทางนักข่าวนะครับ ในประเทศเราเนี่ยนะครับ ไปวิจารณ์การทำงานของเพิ่นนะครับ ไปตำหนิเรื่อง เอ่อเกี่ยวกับ เอ่อ การ วัฒนธรรมนะครับ การทำงานนะครับ ของพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ เอ่อผม ในฐานะคนอีสานนะครับ เกิดความบ่สบายใจครับ เพราะว่า คนอีสานนี่ครับ ก็บ่ได้ต่าง จาก ทางสปป.ลาว วัฒนธรรมนะครับ ภาษานะครับ แล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ ก็บ่ได้ต่างกันนะครับ เป็นปู่เป็นย่านะครับ เป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่ตำอิดตำก่อพู้นนะครับ ต่างกันแค่ธงชาติครับ แต่ว่าจิตใจบ่ต่างกันนะครับ มื้อนี้ก็ ขอนะครับ ขอโทษนะครับ แทน คนไทยนะครับ ขอโทษแทน เอ่อ คนอีสานทุกคนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ